หมดนะครับ
โอ้ฝนแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับดูกางเกง
ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงทุ่มตรงแล้วนะครับผู้ตัดสิน บรูไนครับชาบุดดิน
เกมเริ่มนะครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นชุดน้ำเงินเหมือนกับนัดแรกนะครับ
ครับ
เปิดเกมเข้าไปในคงยากสรวิทย์พานทองจาก SCG เมืองทองครับจะเปิดเข้าไป ซ้ายครับโอ้โหไม่โดนใคร
ครับ มีฉลับนะครับผู้ตัดสินชาวบรูไนครับซาบุดินนั้นชี้ไปที่เตะมุมนะครับ
มันยิงเลยนะครับกะโดนใครก็เปลี่ยนทางได้
ครับมีฉลับนะครับทีมไทยจะได้เตะมุม อยู่ทางซ้ายครับเล่นกับลัมดานี่ ไม่เปิดครับเปิดเอ้าโอ้ยเลยมาหมดครับ จุดโทษแล้วครับ
โอ้
เป็นจุดโทษแล้วครับ
แฮนด์บอลหรือเปล่าครับ
ครับโอ้โห จังหวะจากด้านข้างหลอกหนึ่งครั้งเปิด
โอ้เป็นอาทิตย์ครับกระโดดมงแล้วมือขวาชูขึ้นไป
โอ้โห อาทิตย์เอื้อเฟื้อนะครับ ใบเหลืองครับจังหวะ แฮนด์บอลนะครับ อินโดนีเซียได้ 1-0 ครับอินโดนีเซียขึ้นนำ ดีมาส ตราจาร์ดนะครับ
ให้ ขวาเติมแล้วครับจ่ายตัดมาแล้วถึงเราเบียดโอ้ยเป่าอีกเปล่าครับ
เอ้า เป่าอีกจุดโทษหนึ่ง คนเดิม โอ้โหต้องระวังครับ โอ้ผู้สินบรูไน มาถ้าเป็นอาทิตย์นี้เหลืองสองนะครับ ไปเหมือนใช้ท่อนแขน
แม่สภาพอย่างนี้นี่มันจะเสียหลักได้ โอ้ยังไม่ให้ใบเหลือง
ครับ
จุดโทษจะไม่โดนใบเหลืองถ้าใบเหลืองนี่ใบเหลืองสองนะครับ ห่างกันแค่2 นาที
โอ้คนเดิมครับ คนเดิมนะครับดีมาสดาจาสจุดโทษ2จุดโทษเลยครับโอ้
แล้วของเราคนฟ้าก็คือคนเดิมนะครับ
กันเข้าไปเขตโทษเปิดเข้าไปมีโอกาสแล้วครับ โอ้โหได้ครับสวยมากครับทีมไทยจังหวะนี้ 1-2 ครับ โอ้ลงไปทีเด็ดเลยครับ
โอ้โหเพิ่งจะลง
โฉบมาจากเสา2นะครับอยู่ที่เสา2ครับ 1-2 แล้วนะครับ โดยครั้งแม่กล้องจับไปเนี่ยครับเป็นอาทิตย์นะครับที่เติมขึ้นไปแล้วพลิกแล้วเปิดเข้าไปถึงเสาสองแล้วมาสิทธิโชค
ให้ดูจังหวะอาทิตย์
แก้ตัวได้นะครับถือว่าแอสซิสต์นะครับอาทิตย์
บังครับ ฟรีคิกเราโอ้โหมา เสาสองครับ
ดูจังหวะสรรเสริญเปิดฟรีคิกลึกไปเสาสอง มง
มันจะครบ2 นาทีครับ สรรเสริญให้วรชิตจิ้มออกทางขวามียิงไกลไหม เขาบีบเร็วไม่ฟาวด้วย เอาครับ โอกาสครั้งท้ายๆของอินโดนีเซียนะครับดราจัสให้ หมดเวลาครับ
ครับเสียบอลตรงกลางนะครับในแดนของอินโดนีเซียแล้วก็ทะลุขึ้นมานะครับ เป็นเกมที่ อินโดนีเซียนำไปก่อน 2-0 จาก 2 จุดโทษนะครับนาทีที่ 14 และ 17 นะครับดีมาสดาจาร์ดนะครับ
แล้วก็คนนี้ครับสิทธิโชคภาโสสำรอง แทนนันทวัฒน์นะครับสัมผัสบอลครั้งแรกนี่ยิงตีตื้นให้ทีมไทย3 ประตูนะครับเกมค่อนข้างทุลักทุเลด้วยกันทั้งสองฝั่งเพราะว่าฝนตกหนักมาก เริ่มครับครึ่งหลัง ไทยตามอินโดนีเซียอยู่1-2นะครับ บอลชิงแชมป์อาเซียนอายุต่ำกว่า19 ปี
ยิงปัดซ้ำ เรียบร้อยครับโอ้โหแม่
เรียบร้อยครับว่า ได้มาเร็วเลยนะครับ
ครับ open play ของทีมไทยจากซ้ายครับโอ้ทีนี้โชคอีกแล้วครับ
สิทธิโชคคนเดียว2 ประตู
มา โอ้โห U19 ก็ทำ 2-0 ตอนนี้เสมอแล้วนะครับ จ่ายจังหวะนี้โอกาสทองครับ ยิง
เอ้า
ว้าว
โอ้โหได้ประตูครับ
สกัดเข้าตัวเองหรือเปล่าครับเพราะบอลมันน้ำหนักมันเบาครับ
คือ ถ้าคนหนึ่งคนใดสกัดนี่อาจจะออกนะครับแต่ว่าเหมือนไปบวกกันนะครับ
ครับ ว่าเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง ดูสรรเสริญให้แม่แม่นเหลือเกินนี่ครับทีเด็ดของสรรเสริญ
แล้วเกี่ยวได้นะบอล
ครับวรชิตบอลน่ะน้ำหนักมันล้นนะครับไปสกัดนี่ครับแม่ถ้าคนล่างนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ
นี่ คือมันมีแรงเฉื่อยที่ไหลไปพร้อมกับกันนะครับพร้อมกันแล้วบวกนี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคือถ้าให้คนล่างสกัดนี่เป็น
หัวหน้า
เซนเตอร์นะครับหัวหน้าทีมบากาซาดี สกัดไปโดนเบอร์19นะครับ
นี่บอลยาวของสรรเสริญมีประโยชน์เลยนะครับกับสภาพสนามอย่างนี้ครับ
ครับ แม่นครับเพราะว่า
ครับ
กลับมาจี๊ดอีกครั้งครับสิริมงคลไปแล้วครับ ล็อกหลบ ดูครับคืนยิงไหมครับซัดจังหวะนี้โอ้โหแม่
โอ้โห วันนี้เข้านี่สวยเลยนะครับเพราะความเร็วของสิริมงคลนะครับล็อกแล้วไม่เสียหลักด้วยนะครับ
ครับ ครับ ถลำไปเลยครับแล้วสรวิทย์ซ้ายพอดีครับสรวิทย์พันทอง
จากชลบุรีนี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งสิริมงคล
ล็อกแล้ว คืนได้สวยด้วยนะครับสรวิทย์วิ่งเข้ามายิง เกือบจะสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยวใกล้ๆครับช้าๆอีกครั้งหนึ่ง ดีดคืนให้นะครับสิริมงคลแล้วยิง แต่มุมของอินโดนีเซีย โดยเลสตาลูฮู เปิดลูกพุ่งเข้ามา กระโดดยิงจะเอาเตะมุมครับราฟเล่ ย้ำว่าเรื่องอารมณ์อย่าฟาวนะครับ นี่ครับปัดได้ชาคอน
เล่นกับวรชิตครับเปิดเข้าไปข้างในเอาละครับโอกาสทีมไทยแปะโอ้โหมันตรงตัวครับแม่
ไม่ยิงแรงนะครับกับแปรเล่นทางครับ
ครับ สิทธิโชคครับคนที่ทำเข้าสกัดเข้าประตูตัวเองนะครับ มาดู จะแปรนะครับ น่าเสียดายครับ
5 นาทีครับทดไปเกินไป2
หลอกให้เตะครับ
รอดตัวครับ
ทีมไทยก็ชนะอินโดนีเซียไป 3-2 นะครับและสำหรับการถ่ายทอดสดต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเอสโคล่า โฟมล้างหน้ากานิเย่เมนนะครับ เก็บได้อีก3คะแนน
เป็น ครับก็ชนะ2นัดนะครับคะแนนเท่ากับออสเตรเลีย ว่าประตูเราบวก2นะครับออสเตรเลียนั้นบวก5ก็ต้องชื่นชมนะครับความพยายามว่าตาม 2-0 กับสภาพสนามอย่างนี้นี่ ไม่ง่ายนะครับ
ครับ
เล่นวันเว้นวันนี่โอ้โหวันนี้เจอ ทั้งคู่ต่อสู้ทั้งกับสภาพสนามนะครับทีมไทยสะบักสะบอม
ก็ติดตามลุ้นกันต่อนะครับในวันศุกร์ นัดที่ 3 ของทีมไทยนะครับพบกับกัมพูชา